Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 1339 ตัวตนที่แท้จริงขององค์รัชทายาทตอนที่2หยางฉีทำทุกวิถีทางเพื่อปิดเหตุการณ์ล่าสุดในบ้านบวงสรวงเทพแต่เขารู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาคำพูดไม่ให้แพร่ออกไปตลอดไป สาวกย่อมออกจากนิกายเพื่อทำภารกิจหรือธุรกิจและจะมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอก ดังนั้นเขาจึงรู้มาตลอดว่าภายใน1 ปีหรือมากกว่านั้นข่าวลือจะรั่วไหล และเป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อทราบข่าวลือสมาคมองค์รัชทายาทจะมาหาเขาพร้อมคำถามท้ายที่สุดเขายังคงเป็นสมาชิก หวือ เขาหายตัวไปและปรากฏตัวอีกครั้งในเมืองนอกอาณาจักรเทพเจ้าสถานที่เดียวกับที่เป็นธุรกิจของราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตชั่วนิรันดร์ผู้ที่รอเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากลินลี่แห่งความฝันขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางและราชาเทพไร้ความปราณี ทั้ง3คนนี้เป็นสมาชิกหลักของสมาคมองค์รัชทายาทและเป็นคนระดับสูงในนั้นนั่นเป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางซึ่งการบ่อมอเพาะของเขาเทียบเท่ากับน้ำแข็งวารีคิมหันและเสียงอัคคีคิมหันของแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์กล่าวอีกในหนึ่งเขากำลังจะก้าวเข้าสู่ระดับไร้ขอบเขต ราชาเทพไร้ความปราณีนั้นไม่ได้อยู่ในระดับนั้นแต่ก็ยังแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อสามารถเอาชนะเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบระดับสูงได้หลายตัวในการต่อสู้สำหรับลินลี่แห่งความฝันเธออ่อนแอจนแทบไม่มีค่าควรแก่ความสนใจ แม้แต่เทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดก็ยังแบ่งออกเป็นระดับและอันดับต่างๆท้ายที่สุดแล้วบุคคลเหล่านี้สามารถมีความเป็นพระเจ้าประเภทต่างๆได้มีความเป็นเทพธรรมดาแต่ก็มีประเภทของความเป็นเทพที่ไม่เหมือนใครเช่นกัน ความเป็นราชันเทพเป็นฉบับที่สุดท้ายแต่ก็มีอย่างอื่นเช่นความเป็นเทพบุตรแห่งพระมารดาเทพในโลกใต้พิภพที่มืดความเป็นเทพ10ประการความเป็นเทพในโถงสวรรค์ความเป็นเทพแห่งแสงที่เปล่งประกาย ความเป็นเทพในตำนานเทพนิยายความเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลง100 ครั้ง ความเป็นเทพประเภทหนึ่งที่รองจากความเป็นราชันเทพเรียกว่าความเป็นเทพแห่งทรายนิรันดร์ซึ่งมีแง่มุมมากมายของความเป็นเทพเช่นทรายนิรันดร์ของจักรวาลพวกมันกลายเป็นแม่น้ำไหลที่ไม่มีใครเทียบได้ภายใต้สวรรค์และนำไปสู่พลังทำลายล้างในระดับที่เหลือเชื่อ สำหรับขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางเขามีความเป็นเทพเจ้าที่เรียกว่าความเป็นเทพเจ้าปลาคู่หยินหยางกล่าวอีกในหนึ่งเขามีความเป็นเทพเฉพาะสองอย่างหนึ่งเย็นชาหนึ่งร้อนแรงร่วมกันพวกเขาสามารถปลดปล่อยพลังที่ตรงกันข้ามสองขั้วเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบสูงสุดอื่นใดเทียบได้กับเขา แน่นอนว่าหยางฉีได้ดัดแปลงเพื่อนและครอบครัวของเขาทั้งหมดโดยใช้ระบบการผลิตระดับเทพของเรือลาดตระเวนอารยธรรมพวกเขาทั้งหมดมีความเป็นเทพเจ้าที่ไม่เหมือนใครซึ่งหมายความว่าหากพวกเขาไปถึงระดับเทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดพวกเขาจะมีพลังมากกว่าขันทีใหญ่เนี่ยหยินอย่างมาก ตัวอย่างเช่นหยกน้ำแข็งซึ่งเป็นเทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดได้พัฒนาความเป็นเทพแห่งทรายนิรันดร์ความเป็นเทพที่มีอายุยืนยาวนับไม่ถ้วนความเป็นเทพผู้ส่งสารแห่งความตายความเป็นเทพแห่งความทุกข์ยากที่ว่างเปล่า เมื่อเธอปลดปล่อยพลังเทพของเธอมันอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าปรมาจารย์ไร้ขอบเขตแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เธอสามารถหลบหนีด้วยชีวิตของเธอจากผู้หนึ่งได้ หยางฉีเจ้ามาแล้วขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางกล่าวขณะลุกขึ้นยืนอย่างกระวนกระวายพร้อมกับราชาเทพไร้ความปราณี ใช่ทำไมเจ้าถึงเรียกข้าด้วยความเร่งด่วนเช่นนี้แม้ว่าหยางฉีจะพูดด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยเจตนาฆ่าโชคไม่ดีที่บ้านบวงสรวงเทพยังคงเติบโตและเขาไม่ต้องการให้มันเข้าสู่การต่อสู้เพื่อทำลายล้างร่วมกันกับราชวงศ์เทพแห่งชีวิตนิรันดร์ บางทีในอีกไม่กี่ร้อยปีหลังจากที่นิกายเติบโตแข็งแกร่งขึ้นและสร้างทรัพยากรมากขึ้นเมื่อเขาไปถึงระดับเทพสูงสุดเขาอาจพร้อมที่จะวางตนให้เท่าเทียมกับราชวงศ์เทพแห่งชีวิตนิรันดร์และแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้มันจะทำให้เกิดปัญหามากเกินไป ราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์มีเทพเจ้าสูงสุดมากมายและหากพวกเขาทำงานร่วมกันพวกเขาอาจสร้างปัญหาให้กับหยางฉีได้แม้ว่าเขาอาจจะสามารถหลบหนีเป็นการส่วนตัวได้แต่พวกมันสามารถทำลายหรือทำลายหลักฐานของเขาอย่างรุนแรง แต่เมื่อเขาเป็นเทพสูงสุดแล้วความเป็นเทพแห่งราชาของเขาจะทำให้แน่ใจได้ว่าความกล้าหาญในการต่อสู้ของเขาจะถึงจุดที่เขาสามารถโค่นเทพสูงสุดองค์อื่นๆลงได้โดยไม่ได้รับการยกเว้นโทษ นอกจากนี้ต้องขอบคุณผนึกกองทัพเทพตอนนี้เขาสามารถผลิตศิลาเทพและสลักเทพเจ้าได้หลายล้านล้านชิ้นทุกวันการลงทุนในธุรกิจนั้นนำมาซึ่งความมั่งคั่งมหาศาลที่เติบโตในแต่ละวันเท่านั้น เจ้าถามว่าเราเรียกเจ้ามาทำไมขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมหยางฉีสมาคมองค์รัชทายาทใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อช่วยให้เจ้าเติบโตแต่เจ้าไม่รำคาญที่จะรายงานเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านบวงสรวงเทพในปีที่ผ่านมาใช่ไหม ตามข้อมูลของเราสมาคมจอมปราชญ์ได้ยึดครองบ้านบวงสรวงเทพแล้วนอกจากนี้หยกน้ำแข็งยังได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตประมุขบ้านบวงสรวงเทพยังใช้พลังสำรองลับของนิกายแต่ก็พ่ายแพ้ตอนนี้ประมุขบ้านประมุขน้อยของบ้านและหัวหน้าผู้อาวุโสคนอื่นๆถูกคุมขังโดยพื้นฐานแล้ว ในขณะเดียวกันสมาคมจอมปราชญ์ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเจ้าปิดบังข้อมูลนี้เพราะเจ้าวางแผนที่จะกบฏต่อเราหรือไม่ หยางฉีส่ายหัวของเขาไม่ข้าจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเจ้าคิดมากเกินไปในเรื่องนี้ข้าได้รับประโยชน์มากมายในปีที่แล้วหยกน้ำแข็งพาข้าไปยังมิติลับเพื่อฝึกฝนการฝึกฝนของข้าทำให้ข้าไปถึงระดับเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบได้ในที่สุดแต่ข้าได้วางแผนและวางอุบายตลอดเวลาโดยหวังว่าจะพลิกสถานการณ์เพื่อประโยชน์ขององค์รัชทายาทข้าเต็มใจเสียสละตัวเองเพื่อราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์แล้วข้าจะกบฏได้อย่างไร เขาพูดถูกราชาเทพไร้ความปราณีผู้ซึ่งสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์ที่อยู่บนตัวเขาพยักหน้าอย่างมั่นคงเขาพูดต่อดังนั้นเจ้าถึงระดับเทพสมบูรณ์แบบแล้ว เป็นไปได้อย่างไรครั้งล่าสุดที่เราพบเจ้าเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่และตอนนี้เพียง2 ปีต่อมา เจ้ามาถึงระดับนี้แล้วหรือความเร็วแบบไหนกันข้าไม่อยากจะเชื่อว่าหยกน้ำแข็งของสมาคมจอมปราชญ์นั้นน่าประทับใจขนาดนั้น ขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางดูตกใจเหมือนกันแต่ไม่ได้พูดอะไร หยางฉีปล่อยออร่าบางส่วนออกมาและแน่นอนว่าเป็นระดับของเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบระดับต้น นอกจากนี้เขาทำให้ดูเหมือนว่าเขามีความเป็นเทพ3ประเภทที่ไม่เหมือนใครซึ่งจะทำให้เขาแข็งแกร่งมากจนไม่มีแม้แต่เทพสมบูรณ์แบบธรรมดา3องค์ที่จะเทียบได้กับเขา มันเป็นเรื่องหลอกลวงแต่เมื่อพิจารณาว่าเขามีเจตจำนงไร้ขอบเขตมาบรรจบกันแม้แต่องค์รัชทายาทเองก็ยังถูกหลอกน้อยกว่าคนเหล่านี้มากการหลอกขันทีใหญ่เนี่ยหยินหยางและราชาเทพไร้ความปราณีนั้นง่ายเหมือนเล่นกลกับเด็ก สามเต๋าของความเป็นเทพแห่งการต่อสู้นั่นเป็นส่วนผสมของความเป็นเทพระดับสูงสุดปรมาจารย์ทั้งสองมองไปที่หยางฉีด้วยสีหน้าตกใจบอกเราว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรหยกน้ำแข็งได้รับพลังนี้เมื่อใดเธอได้รับสมบัติวิเศษอะไรมาแล้วตอนนี้เธอไปถึงระดับไหนแล้ว ข้าไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดข้าเพิ่งรู้ว่าเธอได้รับสมบัติวิเศษที่น่าทึ่งซึ่งเป็นมรดกของผู้นำเทพเจ้าคนสำคัญจากสมัยโบราณเธอเป็นเทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดที่มีครึ่งหนึ่งของเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตเธอจะไปถึงระดับไม่มีขอบเขตแน่นอนในเร็วๆนี้ซึ่งจุดนั้นเธอจะน่ากลัวกว่าที่เคยและผู้อุปถัมภ์ของเธอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะต้องเป็นปรมาจารย์ไร้ขอบเขตลึกลับ หยางฉีไม่จำเป็นต้องคิดทบทวนก่อนที่จะสร้างเรื่องราวเช่นนี้ท้ายที่สุดแล้วในบรรดารัฐธรรมนูญพิเศษ 3,000 ฉบับที่เขามีนั้นเป็นของผู้ช่อฉน เธอพาข้าออกไปในมิติที่ซ่อนอยู่สถานที่ที่เต็มไปด้วยกลีบดอกไม้ที่ร่วงหล่นและการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งอื่นๆที่ซึ่งความโกลาหลในบรรพกาลพลิกกลับจากปกติที่นั่นเธอยืนอยู่ในสายน้ำแห่งกาลเวลาและมองไปในอนาคตนั่นคือตอนที่ความเป็นพระเจ้าของข้าพลีบานและข้าถูกหล่อหลอมขึ้นใหม่โชคดีที่ข้ายอมรับคำสั่งสอนขององค์รัชทายาทแล้วไม่เช่นนั้นเธอคงลบล้างโชคชะตาของข้าไปเรียบร้อย มันฟังดูเป็นสมบัติวิเศษที่น่าประทับใจมากเนี่ยหยินหยางกล่าวเขาสบตากับราชาเทพไร้ความปราณีแล้วทั้งสองก็ใช้บทสนทนาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ยิ้มและเนี่ยหยินหยางก็พูดต่อว่าดังนั้นโปรดอธิบายเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้บ้านบวงสรวงเทพมีผู้นำคนใหม่จริงหรือ ไม่เชิงหยางฉีตอบความจริงแล้วหยกน้ำแข็งกลัวพลังสำรองของประมุขบ้านเป็นอย่างมาก โดยทั่วไปแล้วนิกายจะแบ่งระหว่างสองกลุ่มสมาคมจอมปราชญ์และสมาคมลึกลับ สมาคมลึกลับมีตัวแทนอยู่ทุกหนทุกแห่งและเป็นการยากที่จะระบุพวกเขาได้แน่นอนหน่วยงานหลักบางนิกายอยู่ภายใต้การควบคุมโดยตรงของสมาคมจอมปราชญ์เช่นพระราชวังเทพเจ้าที่บังคับใช้กฎหมายค่ายทาสโกดังเก็บสมบัติหอคัมภีร์และอื่นๆสมาคมจอมปราชญ์ครอบครองส่วนต่างๆของนิกายมากพอที่จะถือว่า 60% อยู่ในการควบคุม มันเป็นอย่างนั้นการดำเนินธุรกิจของสมาคมจอมปราชญ์ในทวีปสวรรค์อำมหิตกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องพวกเขามีเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบจากเต๋าแห่งปีศาจที่ดูแลที่นั่นและพวกเขาก็ซื่อสัตย์มากเรายังสงสัยว่าพวกเขากำลังติดต่อกับแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม นิดหน่อยเห็นได้ชัดว่าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าจากแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์มาและพยายามยืนยันอำนาจของเธอแต่ถูกหยกน้ำแข็งขัดขวางไว้ต่อมาพวกเขาบรรลุข้อตกลงแม้ว่าหยกน้ำแข็งจะพยายามหาวิธีกำจัดเธออยู่ตลอดเวลาก็ตามหยางฉีกำลังปั่นป่วนเหมือนเล่านิทานจริงๆแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าทั้งเนี่ยหยินหยางและราชาเทพไร้ความปราณีรู้สึกตกใจกับชื่อนี้อย่างเห็นได้ชัดท้ายที่สุดแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าเป็นปรมาจารย์ไร้ขอบเขตคนที่มีเพียงองค์รัชทายาทเท่านั้นที่สามารถต่อสู้ได้โดยไม่สูญเสียมากมาย ถ้าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าเข้ามามีส่วนร่วมก็ไม่น่าแปลกใจที่แผนของเราจะล้มเหลวเนี่ยหยินหยางกล่าวในปีที่ผ่านมาเราได้ส่งปรมาจารย์ 2-3 คนไปลองทำข้อตกลงกับนักฆ่าจากพันธมิตรเทพชั่วร้ายด้วยความหวังที่จะทำลายสมาคมจอมปราชญ์น่าเสียดายที่พวกเขาทั้งหมดล้มเหลว ถ้าแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าอยู่ในตอนนี้มันก็สมเหตุสมผลเราจำเป็นต้องรายงานเรื่องนี้ต่อองค์รัชทายาททันทีไม่ว่าในกรณีใดสิ่งนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าตอนนี้เจ้าเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบแล้วเราจะพาเจ้าไปพบองค์รัชทายาทด้วยตัวเอง พบองค์รัชทายาทงั้นเหรอหยางชีกล่าวในที่สุดเขาก็จะได้เห็นว่าคนสำคัญคนนี้เป็นอย่างไรเขากลับมาแล้ว ใช่เขากลับมาแล้วแม้ว่านั่นจะเป็นความลับราชาเทพไร้ความปราณีพูดอย่างภาคภูมิใจตอนนี้เขาเป็นเทพสูงสุดซึ่งหมายความว่าเขาอยู่ยงคงกระพันอย่างสมบูรณ์สำหรับตอนนี้เขาต้องการให้มันยังคงเป็นความลับจนกว่าเขาจะทำความสะอาดบ้านในราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตนิรันดร์และกำจัดคู่แข่งของเขามีไม่ถึง10คนที่รู้ความจริงและตอนนี้เจ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไว้ใจเจ้ามากแค่ไหนไปกันเถอะ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงพาเขาไปยังประตูเคลื่อนย้ายส่งตัว หยางฉีไม่กลัวเขาก้าวเข้าไปในประตูมิติซึ่งวนไปสู่ชีวิตและส่งพวกเขาไปยังราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตชั่วนิรันดร์ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังฐานลับที่ตั้งขึ้นในป่าโดยองค์รัชทายาทเนี่ยหยินหยางกล่าวมันเรียกว่าดินแดนแห่งการเพาะปลูกแม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงส่วนใหญ่ในราชวงศ์ก็ยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงอนุญาตให้มีเพียงคนสนิทที่ไว้ใจได้ที่สุดเท่านั้นเจ้าโชคดีมาก ตอนที่ 1340 ตัวตนที่แท้จริงขององค์รัชทายาทตอนที่ 3 ในที่สุดหยางฉีก็มองเห็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นทุ่งข้าวสาลีอันกว้างใหญ่ ซึ่งทั้งหมดเพิ่งเริ่มออกผลและเปล่งออร่าที่ชวนให้นึกถึงจุดเริ่มต้นของเทพสวรรค์และจักรวาล เขารู้สึกตกใจอย่างลับๆที่ดินแดนแห่งการเพาะปลูกแห่งนี้ซึ่งไม่ใช่อาณาจักรแห่งเทพเจ้าแต่เป็นส่วนหนึ่งของความโกลาหลครั้งแรกของโลกเทพเจ้าแทน เขาเปิดตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเห็นว่ารวงข้าวสาลีแต่ละต้นสูงเต็มที่ 3,000 เมตรได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่พวกเขาเติบโตนั้นไม่ใช่ข้าวสาลีจริงๆแต่เป็นตัวอ่อนในครรภ์พวกมันทั้งหมดเต้นระรัวด้วยความเป็นเทพเจ้าอันยิ่งใหญ่ มันแปลกประหลาดมาก นี่คือดินแดนแห่งการเพาะปลูกหยางชีกล่าวและมองไปรอบๆสิ่งเหล่านั้นคืออะไร นี่คือที่ที่องค์รัชทายาทกำลังเพิ่มพูนกองทัพของเขาราชาเทพไร้ความปราณีกล่าวอย่าถามคำถามมากเกินไปเดิมทีดินแดนแห่งการเพาะปลูกเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งเทพเจ้าที่มีอยู่ในความโกลาหลยุคแรกองค์รัชทายาทได้รับมันมา จากนั้นใช้ความสามารถศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังเพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโลกแห่งเทพเจ้าในรูปแบบที่เล็กลง สำหรับพืชผลนั้นแท้จริงแล้วเป็นผลมาจากเทคโนโลยีออนิกแบบโบราณและไร้ขอบเขตที่ผสมผสานเทคนิคพลังจิตและเต๋าเข้าด้วยกันเพื่อสร้างทหารราชานักรบเทพแห่งสวรรค์และตอนนี้พวกเขาเพิ่งเริ่มเติบโต คนส่วนใหญ่คิดว่าองค์รัชทายาทเป็นเพียงการแสดงความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ความจริงก็คือพลังของเขามาจากราชาทหารเทพสงครามเหล่านี้พวกเขาต้องการพลังมหาศาลในการเติบโตและศิลาเทพที่มีระดับที่สมบูรณ์แบบจำนวนมาก นอกจากนี้พวกเขายังต้องการสมบัติล้ำค่าแห่งสวรรค์และส่วนผสมยาทุกชนิดในที่สุดพวกเขาจะสร้างกองทัพที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่อันที่จริงเดิมทีกองทหารเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับองค์ราชันและธงสวรรค์โดยเฉพาะเพื่อต่อสู้กับเหล่าทูตสวรรค์ ทหารราชาทหารเทพเจ้าการต่อสู้หยางฉีขมวดคิ้วไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อน ในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์โลกอมตะและโลกแห่งเทพเจ้าธาตุเป็นสิ่งจำเป็นขององค์กรหลักทั้งหมดและผู้ที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดก็คือทูตสวรรค์ซึ่งความสามารถในการต่อสู้ไม่เป็นสองรองใครด้านล่างเพียงเล็กน้อยคือกองกำลังต่างๆของชนเผ่าปีศาจซึ่งรวมถึงปีศาจแดงเพลิงบรอนปีศาจโบราณที่มืดมนอสูรและนรกซึ่งทั้งหมดเริ่มต้นจากการเป็นทาส ต่อมาพวกทาสเป็นอิสระจากนั้นก็เพิ่มจำนวนและสร้างสมาคมใหม่ของพวกเขาเอง หยางฉีไม่รู้เลยแต่เขารู้ว่าพลังที่จัดแสดงในดินแดนแห่งการเพาะปลูกนี้ช่างเหลือเชื่อมันเชื่อมโยงกับแก่นแท้ของโลกทวยเทพและกำลังดูดซาบชะตากรรมทุกประเภท เมื่อพวกเขาเข้าใกล้เขตแดนของดินแดนแห่งการเพาะปลูกพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลที่พุ่งเข้าใส่พวกเขาซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างสิ้นเชิงแต่จากนั้นเนี่ยหยินหยางปล่อยพลังงานที่ผันผวนซึ่งกลายเป็นเครื่องรางที่จมลงไปในเกราะป้องกัน นั่นทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปในทุ่งได้ขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไปยังใจกลางของดินแดนแห่งการเพาะปลูกในที่สุดพวกเขาก็มาถึงแท่นบูชาขนาดมหึมาซึ่งมีบุคคลหนึ่งนั่งอยู่บนนั้นซึ่งเปล่งรัศมีของเทพเจ้าสูงสุดไม่ใช่ใครอื่นนอกจากองค์รัชทายาท แท่นบูชานั้นถูกออกแบบมาเพื่อดูดซาบชะตากรรมของชาติและนำมาไว้ที่นี่ณใจกลางดินแดนแห่งการเพาะปลูกมันเป็นแท่นบูชาชะตากรรมของชาติ องค์รัชทายาทกำลังดูดชะตากรรมของชาติของราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตชั่วนิรันดร์และใช้มันเพื่อสร้างกษัตริย์ทหารเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ของเขาเป็นกรณีที่ชัดเจนของการใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินสาธารณะเพื่อใช้ส่วนตัวและถ้าเขายังทำเช่นนี้ต่อไปชะตากรรมของชาติแห่งราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์ก็จะแห้งเหือดไปในที่สุด อย่างไรก็ดีราชาทหารเทพเจ้าแห่งการต่อสู้เห็นได้ชัดว่าเป็นอาวุธลับขององค์รัชทายาทและเมื่อเขาสร้างพวกมันเสร็จแล้วเขาก็จะอยู่ยงคงกระพัน ราชาทหารเทพนักรบเหล่านี้เหนือกว่ากำลังสำรองของบ้านบวงสรวงเทพอย่างสิ้นเชิง บูม ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้องค์รัชทายาทก็หันกลับมาและหยางฉีสามารถเห็นได้ว่าเขาดูเหมือนองค์รัชทายาทจากดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เขาแข็งแรงและเปล่งออร่าที่ใครๆก็คาดหวังได้จากบุตรแห่งสวรรค์เขามีอำนาจเหนือกว่าอย่างสมบูรณ์เหมือนกับจักรพรรดิที่บัญชาเต่าผู้ยิ่งใหญ่และเข้าใจทั้งหยินและหยางเมื่อเขาเปิดปากเขาก็ออกคำสั่งของจักรพรรดิและเมื่อเขาปิดปากค่ำคืนก็ล่วงเลยไปชั่วนิรันดร์ นั่นคือเขาองค์รัชทายาทตัวจริงหยางฉีทิ้งตัวลงอย่างรวดเร็วและทำความเคารพข้าเป็นคนรับใช้ที่ต่ำต้อยของเจ้าหยางฉีด้วยความเคารพองค์รัชทายาทขอแสดงความยินดีที่ได้เป็นเทพเจ้าสูงสุดขอให้อยู่ยงคงกระพันไปนานนับหมื่นปีขอให้เจ้า ฮึมองค์รัชทายาททรงขัดจังหวะด้วยเสียงที่ดังกึกก้องราวกับฟ้าร้องข้าใช้ทรัพยากรมากมายเพื่อดูแลเจ้าหยางฉีแต่เจ้าไม่สามารถควบคุมสมาคมจอมปราชญ์ได้พวกเขาได้รับมากกว่า 70% ของบ้านบวงสรวงเทพยอมรับความผิดเดี๋ยวนี้ ข้ารับใช้ผู้ต่ำต้อยของท่านสมควรตายมากกว่าหมื่นครั้งหยางฉีพูดพล่ามในใจเขากำลังประเมินองค์รัชทายาทและเขาก็ตระหนักว่าชายคนนี้เป็นปริศนาอย่างยิ่งนอกจากนี้เขาไม่สามารถอ่านได้อย่างชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเขาเหนือกว่าเทพสูงสุดทั่วไปอย่างแน่นอน แผนดั้งเดิมของหยางฉีคือการประเมินว่าองค์รัชทายาทองค์นี้จะรับมือได้ง่ายหรือไม่ถ้าเขาเป็นเช่นนั้นหยางฉีก็จะฆ่าเขาหรืออย่างน้อยก็ใช้ตราประทับของผู้บัญชาการและอาวุธลับอื่นๆเพื่อบังคับให้เขายอมจำนนจากนั้นเขาก็สามารถยึดครองราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์ได้อย่างง่ายดาย ด้วยระดับปัจจุบันของฐานการบ่มเพาะลังของหยางฉีเขาสามารถฆ่าเทพเจ้าสูงสุดทั่วไปได้อย่างแน่นอนแต่องค์รัชทายาทก็ไม่ธรรมดาหากพวกเขาเริ่มต่อสู้กันหยางฉีก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่เหนือได้หรือไม่ ในความเป็นจริงเขาแน่ใจว่าเขาไม่สามารถชนะได้อย่างดีที่สุดพวกเขาอาจทำร้ายกันอย่างรุนแรงและนั่นก็เป็นเพียงแค่การฟาดหญ้าและทำให้งูตกใจด้วยเหตุนี้จึงทำให้บ้านบวงสรวงเทพเป็นเรื่องยากซึ่งเขายังมีงานอีกมากที่ต้องทำนอกจากนี้ตอนนี้หยางฉีสามารถเห็นได้ว่าองค์รัชทายาทยังเต็มใจที่จะรับชะตากรรมของชาติแห่งราชวงศ์และเจ้าแห่งชีวิตชั่วนิรันดร์เพื่อเติบโตเป็นราชาทหารแห่งเทพเจ้าการต่อสู้ของเขามันสมเหตุสมผลเห็นได้ชัดว่าองค์รัชทายาทองค์นี้ดำเนินการในลักษณะเดียวกับองค์รัชทายาทจากดินแดนอันไม่บริสุทธิ์ จะไม่เถียงหน่อยเหรอองค์รัชทายาทกล่าวว่าประหลาดใจอย่างชัดเจนที่หยางฉียอมรับความผิด หากผู้รับใช้ผู้ต่ำต้อยของท่านล้มเหลวในงานของเขาเขาจะยอมรับการลงโทษตามที่เขาสมควรได้รับเพื่อให้การแสดงการยอมจำนนของเขาสมบูรณ์หยางฉีได้ใช้สายฟ้าทำลายล้างความว่างเปล่าแห่งชีวิตความตายสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในระดับไร้ขอบเขตเขาคงไม่ต้องใช้วิธีดังกล่าวแต่องค์รัชทายาทนั้นน่าเกรงขามเกินกว่าจะหลอกได้ง่ายๆดูเหมือนว่าองค์รัชทายาทองค์นี้น่าจะอยู่ในระดับเดียวกับข้าแต่เขามีอาวุธลับอยู่ในแขนเสื้อและถ้าเขาใช้มันข้าอาจจะไม่สามารถชนะการต่อสู้ได้แต่ถ้าเขาคิดว่าเขาสามารถเอาชนะข้าได้เขาจะพบว่ามันยากกว่าที่คิดไว้มาก นอกจากนี้ข้ามีข้อได้เปรียบอย่างมากเขาเปิดเผยในขณะที่ข้อดีของข้าถูกซ่อนไว้และมันง่ายที่จะหลบหอกที่เปิดอยู่แต่ยากที่จะปัดป้องลูกศรที่ซ่อนอยู่ ดังนั้นข้าก็อาจจะไร้ความปราณีเท่าที่จะทำได้ข้าจะแสดงให้เขาเห็นว่าการหักกระดูกและดูดไขกระดูกหมายความว่าอย่างไรข้าจะเอาอาวุธลับทั้งหมดของเขาไปให้พ้น ดีองค์รัชทายาทตรัสข้าชอบทัศนคติของเจ้าหากเจ้าล้มเหลวจงดำเนินชีวิตตามนั้นข้าเกลียดคนที่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหรือคนที่พยายามโต้เถียงเมื่อพวกเขาเป็นฝ่ายผิดคนเหล่านี้คือคนที่ข้าจะฆ่าทันที แต่เนื่องจากเจ้ายอมรับผิดข้าจะไม่ลงโทษเจ้าข้าได้เห็นความวุ่นวายในบ้านบวงสรวงเทพและข้ารู้ว่านิกายได้แบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างไรก็ดีชะตากรรมของมันยังคงเติบโตในความเป็นจริงมันแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าอาจจะเป็นร้อยครั้งแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้เพียงสองประการหนึ่งคือนิกายเติบโตขึ้นอย่างมากจนบางราชวงศ์ได้ให้การสนับสนุนพวกเขาแต่มีเพียงราชวงศ์เทพแห่งชีวิตนิรันดร์เท่านั้นที่สามารถทำเรื่องแบบนั้นได้และเราไม่ได้ให้การสนับสนุนอย่างเปิดเผยแก่พวกเขา ซึ่งเหลือเพียงแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ดีข้าไม่เห็นว่าทำไมแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะสนับสนุนพวกเขาและทำไมมันถึงนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของชะตากรรมเช่นนี้มันต้องมีการลงทุนมหาศาลและเทพเจ้าสูงสุดหลายๆคนทำงานร่วมกันแล้วทำไมแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถึงทำงานหนักเพื่อทำอะไรแบบนั้น มีข้อดีสำหรับการเก็งกำไรของเจ้าองค์รัชทายาทเนี่ยหยินหยางกล่าวแม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าจากแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ให้การสนับสนุนเธออยู่เบื้องหลังสมาคมจอมปราชญ์อย่างไรก็ดีความมั่งคั่งส่วนตัวของเธอจะไม่เพียงพอจากสิ่งที่ข้าได้ยินมามีปรมาจารย์นับไม่ถ้วนที่ผงาดขึ้นมาในสมาคมจอมปราชญ์ ในกรณีนั้นมีความเป็นไปได้ที่สองบางทีนิกายอาจค้นพบขุมสมบัติโบราณนั่นจะอธิบายถึงชะตากรรมอันสูงส่งของพวกเขาโปรดจำไว้ว่านานมาแล้วราชวงศ์เทพแห่งชีวิตนิรันดร์ของเราเป็นเพียงศาลเล็กๆแต่จักรพรรดิผู้ก่อตั้งได้ค้นพบคลังสมบัติของห้องโถงโบราณแห่งสวรรค์ หลังจากนั้นเราก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วและพิชิตทุกสิ่งที่ขวางหน้าสำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าสมาคมจอมปราชญ์และขยายจากบ้านบวงสรวงเทพอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเจ้าเห็นด้วยหรือไม่หยางฉี เจ้าเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นและมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่องค์รัชทายาทหยางฉีตอบพร้อมคำนับด้วยความเคารพ เจ้าพูดถูกตามที่ข้าได้ยินมาหยกน้ำแข็งพบขุมสมบัติที่เป็นของกองทัพเทพเจ้าโบราณข้าไม่แน่ใจว่ามันบรรจุอะไรกันแน่เพราะข้าไม่ไว้ใจหยกน้ำแข็งอย่างเต็มที่ในตอนนี้เธอจะไม่เปิดเผยความลับเช่นนี้กับข้า องค์รัชทายาทพยักหน้าไม่แปลกใจเลยเธอจะไม่เปิดเผยความจริงในเรื่องดังกล่าวแม้แต่กับคนสนิทที่เธอไว้ใจที่สุดข้าไม่บอกความลับของข้ากับพ่อด้วยซ้ำอย่างฉีเจ้ารู้จุดประสงค์ของดินแดนแห่งการเพาะปลูกของข้าหรือไม่ เพื่อความเติบโตของราชาทหารเทพหรือไม่หยางฉีได้ตอบกลับโชคไม่ดีที่ข้าไม่รู้และไม่รอบรู้ดังนั้นข้าจึงไม่แน่ใจจริงๆว่าราชาทหารเทพสงครามคืออะไร ไม่ใช่ว่าเจ้าไม่รู้และขาดความรู้ราชาทหารเทพแห่งการต่อสู้ไม่เคยปรากฏมาก่อนในโลกเทพเจ้าสูงสุดมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับพวกเขาพวกเขาเป็นประเภททาสที่ดีที่สุดซึ่งสร้างขึ้นโดยวิธีการลับที่คิดค้นขึ้นในสมัยโบราณ เดิมทีพวกมันถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับเหล่าทูตสวรรค์และเหตุผลเดียวที่ข้าสามารถปลูกมันได้ก็เพราะข้าบังเอิญเจอเมล็ดของราชานักรบทหารเทพยุทธจำนวน 480 ล้านเมล็ด หลังจากปลูกพวกมันในพื้นที่โบราณของความโกลาหลในยุคดึกดำบรรพ์และป้อนพวกมันด้วยชะตากรรมของชาติแห่งราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตอันเป็นนิรันดร์ข้าก็สามารถเติบโตพวกมันจนถึงระยะทารกในครรภ์ได้ ยังมีหนทางอีกยาวไกลก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์ตอนนี้รัศมีของบ้านบวงสรวงเทพเพิ่มมากขึ้นข้าต้องการให้เจ้าควบคุมสมาคมจอมปราชญ์จากนั้นมอบชะตากรรมให้กับข้า เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลัง